อพาร์ตเมนต์หมายเลข หนึ่งหก อี พี เก้า เพอรีนเอาเป้ลงจากไหล่แล้วทิ้งไว้กับโต๊ะในครัว เธอสลัดภาพที่ตัวเองเป็นผู้บุกรุกเข้ามาในบ้านของคนแปลกหน้าออกไปไม่ได้จริงๆ เธอรู้สึกแย่มากเมื่อคิดว่าจะต้องค้างคืนที่นี่ จะมีผ้าปูที่นอนสะอาดสะอาดไหม ยายเสียชีวิตบนเตียงใช่ไหม จู่ๆเธอก็อยากโทรหาสตีเฟนให้เขาขึ้นมาที่นี่และไม่ให้ออกไปจนกว่าจะรู้ทุกอย่าง แต่ความปรารถนาอันแรงกล้าก็ทำให้เธอสงบลง เธอเหนื่อยและตื่นเต้นเพราะไม่เคยคิดฝันถึงเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน เธอเพียงแต่ต้องจำไว้ว่า นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญ ท้ายที่สุดบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งยังห่างไกลจากประสบการณ์ของเธอ แต่เมื่อเธอเปิดประตูห้องนั่งเล่น ความมุ่งมั่นตั้งใจก็หายไปเป็นหนที่สอง เธอยังก้าวเข้าไปไม่ถึงสองก้าวด้วยซ้ำ ทำไมสตีเฟนถึงไม่บอกเธอเรื่องดอกไม้นะ พวกมันเฉาตายหมด ก้านสีน้ำตาลและกลีบดอกที่แห้งเหี่ยวกองสูงขึ้นมาจากพรมจนถึงด้านล่างของหน้าต่างบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นจัตุรัสลอนเดส เธอนึกถึงดอกไม้บนหลุมฝังศพเก่าๆที่ถูกทิ้งให้เหี่ยวเฉา ร่วงโรยและซีดจาง เธอพบก้านที่เหี่ยวแห้งและใบที่ตายแล้วมากมาย แสงสีน้ำตาลทำให้เกิดอาการเสียวสันหลัง เธอรู้สึกขนหัวลุก เรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นหลายปีแล้ว มันกลายเป็นกองสูงใหญ่ กุหลาบทุกดอกเหลือกลีบสองสามกลีบที่ยังคงเป็นสีเข้มเหมือนไวน์ ข้างหลังดอกไม้ที่แห้งเหี่ยวคือม่านสีเทาที่ขลิบด้วยสีทองและรูดปิดอยู่ เธอเปิดไฟดวงกลางเพื่อให้ดูดอกไม้และเห็นภาพบนกำแพงได้ แต่ห้องก็ยังมืดสลัวอยู่เธอจึงคิดว่าเปิดม่านออกน่าจะดีกว่า แต่เมื่อโน้มตัวข้ามดอกไม้ไปและพยายามจะเปิดม่านเธอก็พบว่ามันถูกเย็บให้ปิดตาย เพอรีนถอยห่างจากหน้าต่างอย่างรวดเร็ว แล้วจ้องด้ายแดงที่ยึดผ้าม่านไว้ด้วยกันตรงกลางอย่างถาวร นี่มันอะไรกันเนี่ย ยายลิเลียนที่อยู่คนเดียวตามลำพังและเสียสติใช้ด้ายเย็บม่านให้ปิดตาย แถมยังเอาดอกไม้ที่กินพื้นที่ไปครึ่งห้องมาวางไว้ข้างหน้าอีก เพอรีนหันไปมองดูโดยรอบห้องไม่มีเครื่องเรือนที่พื้นมีฝุ่นจับหนาเตอะ แต่มุมที่กำแพงบรรจบกับเพดานไม่มีหยากไย่จึงทำให้มองเห็นภาพถ่ายได้ลางๆ บนกำแพงทุกด้านมีภาพถ่ายขาวดำในกรอบแบบโบราณที่สูงตั้งแต่เอวของเพอรีนจนถึงเพดาน ทุกภาพเป็นภาพของคู่สามีภรรยาคู่เดียวกัน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เพอรีนได้เห็นตาเรจินอล ตาหล่อเหลาและมีหนวดบางๆเหนือริมฝีปากบนเหมือนนักแสดงชาวอเมริกันท่านหนึ่ง ผมแสกเป็นมันเงาตาสีเข้มและดูฉลาดและรอยยิ้มนั่น แค่เห็นก็ทำให้เพอรีนยิ้มแล้ว ตามักจะใส่สูทผูกเนคไทไม่ก็สวมกางเกงสแล็กสีเงินกับเสื้อเชิ้ตสีขาวเปิดคอ ในภาพภาพหนึ่งสุนัขพันธุ์เทอเรียไร้ตัวเล็กๆอยู่ตรงเท้า และมักจะถือไปไว้ในมือซ้ายที่แข็งแรง สามีของยายเป็นชายที่ยายมักจะยืนเคียงข้างด้วยความภาคภูมิใจ ยายยืนชิดเขาควงแขนไม่ก็ยืนข้างหลังโดยวางมือข้างหนึ่งไว้บนไหล่เขา ราวกับว่าไม่มีวันจะปล่อยเขาไป ยายรักเขามากถ้าไม่มีเขายายคงจะต้องเป็นบ้าแน่ ส่วนยายก็เป็นคนสวยเหมือนดาราหนังจากยุคสี่สิบที่มีตาโตสีน้ำตาลโหนกแก้มสูง ยายมักจะสวมชุดออกงานที่งดงาม แต่สายตาที่ทั้งคู่มองกันต่างหากที่ทำให้เพอรีนเกิดความรู้สึกมากที่สุด จู่ๆห้องที่เศร้าโศกมีเชื้อราขึ้นเป็นดวงเป็นที่ที่ยายอยู่อย่างไม่มีจุดหมาย และถูกหลอกหลอนมาหกสิบปีก็ทำให้เกิดความรู้สึกเพิ่มมากขึ้น คนสองคนเคยอยู่ที่นี่เป็นคู่ที่ไม่น่าจะแยกจากกันเลย ห้องตกอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจ หญิงม่ายที่หัวใจสลายบางทีอาจจะเป็นบ้าเพราะความเศร้าที่ไม่มีวันจะลบเลือน หัวใจจะยังคงแตกสลายอยู่หรือเปล่านะ เพอรีนรู้ว่าตาเรจินอลเสียชีวิตในช่วงปลายยุค สี่สิบ หลังจากทำงานให้กองทัพอากาศของอังกฤษและรอดจากสงครามมาได้ เพอรีนเริ่มไม่เข้าใจว่าทำไมความสุขของชายที่หล่อเหลากับหญิงสาวที่งดงามถึงจบลงอย่างกระทันหัน ยายของเธอบอกแม่ว่าตาเรจินอลเสียชีวิตหลังสงคราม เรื่องก็มีเท่านี้เป็นเรื่องราวที่เล่าคร่าวๆและถูกส่งต่อจากหญิงชราที่อยู่โดดเดี่ยวไปยังคนอีกคนจนมาถึงเธอ แต่เธอกลับได้เห็นชีวิตของยายลิเลียนที่แขวนอยู่บนกำแพง เก็บไว้ในกล่องที่อยู่ตรงทางเดิน และตรงไหนก็ตามที่อาจจะเจอในห้องนอนสามห้อง และห้องรับประทานอาหาร ว่าแต่สตีเฟนได้พูดอะไรเกี่ยวกับกรงเก็บของที่อยู่ใต้ตึกหรือเปล่า เธอตั้งงบสำหรับการขายห้องอย่างเร่งด่วนภายในสองสัปดาห์ไว้ แต่ก็ไม่อยากทำแบบนั้นแล้ว เธออยากอยู่ที่นี่เรียนรู้เรื่องราวของตากับยาย เธออยากจะตรวจสอบรวบรวมและเก็บรักษา นี่ไม่ใช่ขยะ แต่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับยายทุกอย่างสำคัญหมด คงจะต้องมีจดหมายอาจจะเป็นบันทึกประจำวัน ในระหว่างที่ติดต่อกับนายหน้าขายบ้าน และดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมด เธอต้องตรวจดูอย่างละเอียดและปลีกวิเวกอยู่ที่นี่เหมือนนักโบราณคดี อาจจะออกไปทำความรู้จักลอนดอนบ้าง แต่เรื่องของยายต้องมาก่อน ถ้าต้องใช้เงินเก็บที่เหลือและไม่ได้กลับบ้านก็ต้องยอม เธอจะต้องรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับยายให้ได้